ผมว่ามันคือไอคอนของรถสปอร์ตเปิดประทุนแห่งยุค 90 ของทางฝั่งเอเชียเลยก็ว่าได้นะ และผมเชื่อนะครับว่ารถรุ่นนี้ เป็นรถสปอร์ตเปิดประทุนคันแรกของใครหลายๆคนนะครับ ทุกวันนี้มองยังไงมันก็ยังมีเสน่ห์ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Megacar Auto Import นะครับศูนย์รวมรถนำเข้ารถพรีเมียม used car หลากหลายรุ่น ที่พร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอนะครับและที่เห็นเหลืองแดงอยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าเป็นรถสปอร์ต roadster ขวัญใจของท่านผู้ชมหลายๆคนเลยก็ว่าได้ บางคนรู้จักรถรุ่นนี้กันในชื่อที่ว่ามิยาตะนะครับผมบางคนเรียกว่าอุนอส Roadster นะครับแต่ที่พูดปุ๊บแล้วทุกคนร้องอ๋อเลยนะครับนั่นก็คือ Mazda MX-5 นั่นเองครับ Mazda MX-5 นะครับท่านผู้ชมถูกผลิตขึ้นมาทั้งหมดตอนนี้นะครับ4 Generation ด้วยกันนะครับนั่นก็คือมี NA นะครับ NB NC และ ND นะครับและวันนี้ที่ Megacar นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับนั่นก็คือโฉม NC และ ND นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับกับเจ้าคันเหลืองคันนี้นะครับ กับ Mazda MX-5 ปี 2007 โฉม NC ครับคันนี้มาพร้อมกับตัวรถที่มีสีเหลืองนะครับโดดเด่นสะดุดตาตามสไตล์รถสปอร์ต roadster ยุค 90 นะครับ คันนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะได้ล้อแม็ก BBS ขอบ 18 นะครับที่มาพร้อมกับยาง GT Radial นะครับปี 2021 เลยนะฮะ ครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อนะครับท่านผู้ชมในส่วนของด้านท้ายของ MX-5 NC คันนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับจากโฉม NB นะครับผมนั่นก็คือไฟท้ายของเขานะครับจะเป็นไฟท้ายแบบใสแล้วนะครับซึ่งโฉมก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นไฟท้ายแบบทับทิมแดงนั่นเองนะครับผม ด้านซ้ายนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Mazda ด้านขวาเป็นตัวหนังสือ Roadster มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อเลยนะครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจระบบ Keyless Go นะครับปลดล็อกเปิดล็อกที่มือเปิดได้เลยนะฮะนี่ ครับผม คันนี้นะครับในส่วนของภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ตัดสลับกับบริเวณคอนโซลที่มีสีดำเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม เครื่องสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับผมบริเวณคอนโซลกลางนะครับประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดหลังคาแข็งแบบไฟฟ้านะครับ คันนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Android ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผม มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับพวงมาลัย multifunction พร้อม Paddle Shift นะครับผม คันนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับกับอีก 166 แรงม้านะครับบวกกับตัวรถที่มีน้ำหนักที่เบานะครับทำให้ Mazda MX-5 NC คันนี้นะครับเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม พอฟังมาถึงขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมก็อยากจะฟังราคากันแล้วใช่ไหมครับคันนี้นะครับ Mazda MX-5 NC นะครับ รุ่นหลังคาแข็ง RHT นะครับปี 2007 คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาทครับผมมาครับท่านผู้ชมกับเจ้าแดงนะครับคันนี้นะฮะ Mazda MX-5 ปี 2016 โฉม ND กับ Generation ที่ 4 แล้วนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปและเห็นได้ชัดจากรุ่นก่อนๆเลยนะครับนั่นก็คือรูปร่างหน้าตาของเขาที่ดูจะสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับมาพร้อมกับเส้นสาย body ตัวรถนะครับที่ดูเป็นเหลี่ยมสันเฉียบคมมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับชุด body part สุดอลังการอย่าง Imken GT นะครับที่เรียกได้ว่าสวยงามและลงตัวสุดๆกันไปเลยคันนี้นะครับได้ล้อแม็ก W Work Master 1 นะครับมาพร้อมยาง Bridgestone Potenza นะครับท่านผู้ชม สวยงามเลยนะครับดูสิฮะ คันนี้ มาพร้อมกับช่วงล่างนะครับ แบบระบบไฮดรอลิกเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูในส่วนของด้านท้ายของเจ้า MX-5 ND คันนี้กันบ้างนะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไปและเห็นได้ชัดนะครับคือไฟท้ายของเขานะครับดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมดูสิฮะ เส้นสายต่างๆนะครับให้อารมณ์ความรู้สึกที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ และท้ายของเขาแน่นอนครับท่านผู้ชมอลังการงานสร้างจริงๆครับด้วยชุด body part ของ Imken GT นะฮะมาพร้อม wing หลัง นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ MX-5 ND คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบกุญแจแบบ Keyless Go นะครับท่านผู้ชมสามารถ ปลดล็อกเปิดล็อกตรงมือเปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วกุญแจท่านผู้ชมสามารถเก็บใส่กระเป๋าไว้ได้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในต่อครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในกันแล้วนะครับผมกุญแจเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ push start ได้เลยครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับผม ภายในของเขานะครับถูกออกแบบมาในโทนสีดำนะครับผมมาพร้อมกับจอหน้านะครับขนาด 7 นิ้วจากโรงงานนะครับท่านผู้ชม เกียร์นะครับ 6 speed นะฮะ มาพร้อมกับ Center Commander นะฮะที่ควบคุม Entertainment ต่างๆบนหน้าจอนั่นเอง นะครับผมตรงส่วนนี้ นะครับ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับมาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างทีเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชมรถคันนี้นะครับได้รถเจ้าของมือเดียวนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 34,088 กิโลเท่านั้นเองนะครับมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกผ่านรีโมทกันนะครับผม อันนี้มี memory ไว้ 4 ระดับด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ระดับที่ 4 คือระดับนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไล่ลงเรื่อยๆนะครับระดับ 3 นะครับ ระดับ 2 ครับ ระดับ 1 ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับสายหมอบครับผม ดูสิฮะ เตี้ยจัดเลยนะ <laughs> โอ้โห เนี่ยครับรถวัยรุ่นนะครับ ท่านผู้ชมคงอยากรู้ราคากันแล้วนะครับผมกับเจ้าแดงคันนี้นะครับ Mazda MX-5 ND ปี 2016 คันนี้นะครับกับราคาสุดพิเศษนะครับ 1,890,000 บาทนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยครับผมใช้เงินออกรถนิดหน่อยนะฮะหากท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจรถทั้ง 2 คันนี้นะครับสามารถ walk in เข้ามาทดลองขับได้นะครับที่โชว์รูม Megacar Auto Import นะครับบนถนนกาญจนาภิเษกนะครับหรือติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมมีรถที่เด็ดคันไหนที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมต้องคอยติดตามชมกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง Megacar Auto Import นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ